ภาพเปลียนพุทธกุณศักดิ์สิทธิ์นะครับแหมชื่นใจสุดยอดประสบการณ์สวัสดีครับพบกับผมรายการทั่วไทยไปกับพี่แกดครับเช่นเคยครับนำความเป็นสิมงคลมาสู่ทุกท่านนะครับภาพเปลียนที่ท่านเห็นนี้ต้องบอกว่าเป็นสิมงคลมากๆนะครับผมเล่าย้อนไปฟังสักนิดหนึ่งนะครับได้รับคําเชิญจากพี่ชายใจดีนะครับพี่อนนท์นะครับ ผู้จัดการคนดังนั่นเองในห้องนะครับของเพียรนนท์ต้องบอกว่ามองไปโอ้โหพระทั้งนั้นเลยนะครับก็บรรยากาศดีมากนะครับเพียรนนท์เก่งหลายอย่างจริงๆนะครับซุปเปอร์แมนจริงๆนะครับทำได้ทุกอย่างเลยครับสารพัดช่างเลยนะครับก็พูดไปนะครับด้วยความประทับใจ พียรนนทก็นำเหรียญนําพระนะครับมาให้ผมชมผมก็เลยคิดว่าขอญาตนะครับบางส่วนที่เพียรนนมอบให้บางส่วนที่ขอญาตมาเผยแพร่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาบูชาหลวงปู่หลวงพ่อครูบาจารย์นะครับบูชาวัดต่างๆที่นะครับเหรียนแห่งนี้ได้ปรากฏขึ้นนะครับเป็นประวัติขึ้นมาและ พีอ่อนนท์อย่าง่ากผมฟังว่าทุกเหรียญที่ผมสะสมเนี่ยมีประสบการณ์มานักต่อนักและผมสะสมมาเป็น10บสปีนะครับด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจต้องมีประสบการณ์ครับต้องมีประสบการณ์ครับก็ผมจึงได้ยินพี่อนนท์พูดแบบนี้ผมก็มีความสุขว่าเหรียญน,นี้มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยเหรียญน,นี้ทุกศิธย์ลูกหา ได้ตั้งใจอธิษฐานและปฏิบัติตัวเป็นคนดีด้วยนะครับตั้งน้โมสามจบบูชาอาธิษฐานขอพอรเรื่องงานก็สำเร็จนะครับเรื่องโชคลาภบางทีขัดสนก็โชคดีสำเร็จนะครับบางทีเรื่องสุขภาพเพี่อนนท์ย้ำว่าเนี่ยท่านบอกว่า มีความศรัทธาจริงๆนะเชื่อมั่นจริงๆนะครับเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับสุขภาพร่างกายนะครับอธิษฐานก็สําเร็จหายโรคหายภัยได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ต้องย้ําหลายครั้งที่ผมบอกว่าถ้าคนมีประสบการณ์ก็เชื่อครับถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะมีเชื่อเมื่อก่อนตอนผมเป็นเด็กๆเนะี่ยย้อนนิดหนึ่งนะครับไล่ฝั่งนิดหนึ่ง หลายสิ่งหลายอย่างผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับเช่นพูดผีปีศาจวิญญาณนี้ผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับพอโตขึ้นมาประมาณสักสิบสี่สิบห้าเจอกับตัวเองวิ่งเหมือนกันครับเจอกับตัวเองก็อึ้งเหมือนกันครับโอ้โหมีจริงมีจริงนะครับอันนี้เจอกับตัวเองครับก็ไว้ว่าง,างผม,มเล่าให้ฟังนะครับวันนี้นำภาพมาฝากทุกท่านนะครับ พี่เขายังบอกว่าตั้งใจบูชาศรัทธาน้โมสามจบอย่าลืมนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับผมจึงนำมาฝากทุกท่านนะครับส่วนรายละเอียดของเหรียญชื่อหรือวัดต่างๆผมก็ได้เขียนไว้ให้แล้วนะครับคงทราบนะครับคงทราบแล้วก็คงทอบใจถูกใจบ้างนะครับขอพระบารมีพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีนะครับ ฝากไว้กับความศักดิ์สิทธิ์เมตตาพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญที่คมชัดนะครับนำมาให้ทุกท่านได้ชมขอบคุณเพี่นอนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอถ้าท่านใดมีประสบการณ์นะครับก็สามารถเขียนมาได้โอ้หลายท่านเขียนมาเขียนมาบอกผมผมก็นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการครับ ทำไปแบบมีความสุขมีรอยยิ้มเท่านั้นแหละครับเรื่องราวดีๆจึงนํามาฝากทุกท่านคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้างไม่น่ากัน้อยนะครับได้ยินเสียงแบกกาวปับป๊บปุบ๊บปั๊บอะไรไปบ้างก็ไ้ว่ากันนะครับสนุกมีความสุขไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็นำสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านหาทุกท่านถูกใจมีประโยชน์บ้างท่าน,นก็กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันก็จะได้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังจะได้นำเหรียญมาให้ชมกันอีกกับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ